สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม GOMIN STUDIO นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ GOMIN STUDIO ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับคนที่กำลังจะแต่งรูปโปรไฟล์หรือแต่งรูปหน้าปกนะครับแต่อยากจะมีเส้นสีขาวหรือว่าเส้นสีอื่นๆเนี่ยรอบตัวเรานะครับวันนี้ผมจะมาสอนแบบเทคนิคง่ายๆนะฮะใน Photoshop นะครับคนที่มี Photoshop แล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่มีโปรแกรม Photoshop ก็ไปดาวน์โหลดมาหรือว่าไปซื้อมานะครับผมทีนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมเป็นภาพหน้าปกไม่ใช่หน้าปกเนี่ยเป็นภาพพื้นหลังนะพื้นหลังที่ผมเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะเอาภาพที่ผมจะมาทำขอบสีขาวนะฮะเดี๋ยวไปเลือกมาก่อนแล้วกัน จริงๆเราสามารถเปิดที่โฟลเดอร์ได้เลยนะครับ ไปเลือกภาพที่เราต้องการมานะฮะผมก็ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมไปตัดเป็นพื้นหลังมาแล้วนะ คือถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือแนะนำรูปที่เราจะทำขอบขาวอะครับแนะนำให้เป็นภาพที่มันโปร่งใสแบบนี้จะดีกว่านะฮะแบบนี้จะดีกว่า <coughs> แป๊บนึงนะ เอามาใส่ในหน้านี้ รู้สึกว่ามันเล็กไปนะครับ ขอขยายแป๊บนึงฟืบนี่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะแค่ภาพตัวอย่างเฉยๆนะครับ พอแค่นี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมที่จะ ไดคัตมาแล้วนะครับผมมันก็จะปกเป็นปกติของมันนะ ไม่มีขอบขาวนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะทำขอบขาวนะครับใน Photoshop นะครับขั้นตอนแรกนะให้เรามาที่ตรงนี้ครับเมนูตรงนี้เลยนะเห็นไหมฮะ เมนูตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆตัว T นี่ฮะ กดไปหนึ่งครั้งนะครับกดไปหนึ่งครั้ง พอกดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราอยากจะให้สีขาวอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ติ๊กตรงนั้นนะครับผมก็ ไปไล่เส้นดูนะครับเอาให้มันรอบตัวเราเลยนะ ผมห่างนิดนึงแล้วกันนะครับประมาณนี้ เนี่ยเราก็มาร์กไปนะครับ อันนี้สอนแบบไวๆเลยนะเพื่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยืดเวลาเกินไปนะครับเพราะว่าเทคนิคนี้เป็นแค่คร่าวๆเฉยๆนะครับมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะเพื่อนๆสามารถดูและทำตามได้เลยนะครับผม ปึ๊บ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  ห่างหูนิดนึงครับเดี๋ยวหูหาย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับจริงๆเอาห่างตัวเรานิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่าขอบขาวผมเนี่ยมันจะบีบเข้าข้างในนะ ปึ๊บปึ๊บ ก็ไล่ไปนะครับ ติ๊กไปเรื่อยๆติ๊กไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะ เอาให้มันรอบตัวเรานะครับอุ้ยอุ้ย รู้สึกเมื่อกี้มันจะ เบี้ยวๆนิดนึงไม่เป็นไรเราดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ กดเข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้จุดทุกจุดแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็คลิกขวานะครับคลิกขวา คลิกขวาเสร็จแล้วปุ๊บให้เลือกตรงนี้นะครับ Mark Selection ใช่ไหมฮะถ้าอ่านไม่ผิดนะ <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับก็นี่แหละเมนูนี้แหละนะครับกดไปหนึ่งครั้งนะครับปั๊บนี่แล้วกดโอเคนะครับ กดโอเคปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับนี่ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย แล้วทีนี้กดไปที่รูปของเรานะครับเนี่ยรูปของเราตรงนี้นะครับ <coughs> คลิกขวาหนึ่งครั้งนะคลิกขวา ข้างบนสุดนะครับผมตรง blending นะครับนี่ข้างบนสุดเลยกดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ทีนี้ให้เราเลือกที่ stroke นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมบวก stroke เยอะมากเลยนะครับเลือก stroke หนึ่งอันนะครับปึ๊บ เลือก stroke นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ปรับอะไรได้นะครับปรับทุกอย่างได้ก็ โอเคไปก่อน ผมไป double click ที่ stroke นะครับ <coughs> ตรงนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนอะไรได้นะครับผมไม่อยากได้สีแบบนี้ผมอยากได้สีขาวเลยครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกพี่แกจะดื้อนิดนึงฮะ ปึ๊บปึ๊บโอ้มันเยอะไปนะมันเยอะไป <coughs> สามก็ไม่สวย เปลี่ยนสีก่อน มันสามารถเลือกสีได้นะครับเลือกสีได้ เราก็ไปเลือกสีให้มันเป็นสีขาวอ่ะ ขอดูตรงนี้ก่อน เอ๊ะปกติเลือกปุ๊บมันจะขึ้นสีนะฮะ แต่รอบนี้ไม่ขึ้นสีฮะ ดูกัน โอเคมาแล้ว เราสามารถเลือกสีได้นะครับเป็นสีขาวใช่ไหมเราก็จะเลือกสีขาว นะครับผมสีขาวแล้วก็โอเคไป เอาสีขาวสุดเลยแต่นี่มันสีดำเราเลื่อนไปฝั่งนี้ดีกว่า ปื๊ด ปื๊ด นี่ให้มันเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็กดโอเคไป คือเราอยากได้สีขาวอะนะครับ ตอนแรกวันนั้นผมทำเนี่ยมันขึ้นอีกเมนูหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ขึ้นอีกเมนูหนึ่งก็เลยงงครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละนะฮะทำตามที่ผม ทำให้ดูก็ได้นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันปรับอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนผมทำเนี่ยคือกด stroke ปุ๊บมันสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็เลยงงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะก็ได้สีขาวมาแล้วนะฮะก็ทำตามที่ผมทำเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะ ใครที่ดูไม่ทันนะก็ สามารถที่จะ ข้ามกลับไปดูได้นะครับ ทีนี้เราจะเอามันใหญ่หรือเล็กยังไงกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะฮะ ผมเอาสักประมาณสัก10ก็พอแล้วมั้งนะ10กำลังดีนะครับ ก็กดโอเคไป นี่เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นภาพสีขาวนะครับนี่ กรอบสีขาวนะที่มันรอบตัวเรานะครับ ทีนี้เราก็สามารถบันทึกได้เลยสำหรับคนที่แบบมีพื้นหลังที่มันสวยงามอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ผมแค่เอาพื้นหลังแบบ มาโล่งๆเฉยๆนะฮะเอามาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆเสร็จแล้วก็บันทึกไปเลยนะครับ ไฟล์ที่คมชัดก็ต้องแนะนำเป็นไฟล์ PNG นะฮะ ดีมากเลย เป็น โอเคผมไม่ตั้งชื่อแล้วกันนะ จะได้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าคุณภาพออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ เซฟเสร็จแล้วโอเคก็จริงๆก็ปิดโปรแกรมไปเลยไปได้เลยก็ได้นะฮะปิดไปเลย ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ปึ๊บ กดดูก่อนนะภาพตะกี้เนี่ยผมทำมานะฮะ ดูผลงานหน่อยซิเป็นยังไงบ้างนะครับก็แค่แป๊บเดียวเองนะคือไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยผมติดตรงผมงงตรงไอ้เปลี่ยนสีเฉยๆนะฮะเพราะว่าตอนอัดคลิป กับไอ้ตอนทำจริงเนี่ยคือหน้าตาไม่เหมือนกันแฮะ <laughs> นี่เห็นไหมฮะได้แล้วนะครับขอบสีขาวนี่อย่างนี้เลย นะครับก็สวยใสนะสวยใสนะครับแล้วก็สามารถไปปรับเปลี่ยนอะไรได้ไปทำอะไรได้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับนี่ก็สำหรับใครที่กำลังหาวิธีทำนะฮะ ขอบสีขาวก็ลองดูคลิปแล้วทำตามได้นะครับผมแต่ตรงเมื่อกี้มันแค่ติดตรงสีนะครับก็คือเมนูไม่เหมือนกันนะฮะเมนูไม่เหมือนตอนที่ผมทำตอนแรกนะครับก็เลยสะดุดนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะฮะแต่ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้แหละนะครับก็ขอให้เพื่อนนะลองไปทำดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับ